ที่ไม่ควรมีใครได้เห็นมัน ตั้งแต่การทอดของกินด้วยทราย ไปจนถึงการนวดแป้งด้วยเท้าเปล่าๆ ซึ่งของกินแต่ละอย่างนั้นจะน่าอร่อยขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน โรตีถังเหล็ก กระบวนการทำโรตีบนถังเหล็กของอัฟกานิสถานนั้น ทั้งแปลกและก็น่าหลงใหลสุดๆ แสดงให้เห็นถึงความชำนาญของพ่อค้าอาหารริมถนนแบบชัดเจน เขาจะเอาแป้งไปแปะอยู่บนถังเหล็กกลมๆ วางนอนกับพื้น พร้อมกับไฟแรงๆด้านใน แป้งจะสุกอย่างรวดเร็ว พองตัวขึ้น แล้วก็กลายเป็นสีทองสวยน่ากิน แถมมีกลิ่นหอมไหม้เบาๆ เพิ่มรสชาติสไตล์รมควัน ส่วนด้านในนั้นยังนุ่มและเหนียวเคี้ยวเพลินอยู่ ซึ่งรูปร่างของโรตีที่ออกมานั้นมันจะไม่เป็นทรงเป๊ะๆ แต่กลับดูมีเสน่ห์แบบบ้านๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ โรตีนั้นจะเสิร์ฟแบบร้อนๆออกจากเตาทันที และมักจะกินคู่กับสตู เคบับ หรือว่าชัตนี่ รสสัมผัสทั้งกรอบนอกนุ่มใน กินคำแรกก็รู้เลยว่า นี่แหละรสชาติของสตรีทฟู้ดอัฟกานิสถานของแท้
นี่คือเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทีมสยองขวัญที่สามารถสร้างรายได้จริง ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์เกมแบบอินสุดๆ
ย่างสเต็กด้วยลาวา ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด นี่คือการย่างสเต็กด้วยลาวาร้อนๆจริงๆ ซึ่งเป็นการทดลองทำอาหารที่ทั้งกล้าหาญและก็แปลกใหม่สุดๆ ความร้อนจัดระดับ หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นั้น จะทำให้เนื้อสเต็กสุกภายในไม่กี่วินาที แถมเกรียมซะจนบางคนอาจจะบอกว่ามันไหม้ไปซะแล้ว แต่ทว่าลาวาที่เห็นนี้ไม่ได้ตักตรงมาจากภูเขาไฟนะครับ พวกเขาทำมันขึ้นมาในห้องแลบเพื่อความปลอดภัยและควบคุมอุณหภูมิได้เป๊ะ ถึงจะดูอลังการและน่าทึ่งขนาดไหน แต่วิธีนี้ก็คงจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบสเต็กแบบมีเดียมหรือว่ามีเดียมแรสักเท่าไหร่ เพราะนี่มันไม่ใช่แค่สุก แต่มันสุกแบบสุดขั้วไปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการโชว์ความล้ำมากกว่าการทำอาหารมากินจริงๆนั่นเอง ทอดขนมด้วยทราย นี่คือหนึ่งในภูมิปัญญาทางอาหารที่แปลกมากๆ ซึ่งพบได้บ่อยในบังกลาเทศ มันก็คือการทอดของว่างด้วยทรายร้อนนั่นเอง โดยพ่อค้าแม่ค้าข้างถนนนั้น นิยมใช้วิธีนี้ในการทำขนมขบเคี้ยวอย่างถั่วลิสง แครกเกอร์ และมันฝรั่งทอด โดยอาศัยคุณสมบัติของทรายที่สามารถกักเก็บความร้อนได้ดี เทคนิคนี้ได้รับการถ่ายทอดมาหลายรุ่น จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการกินท้องถิ่น หากว่าคุณเดินไปตามท้องถนนในกรุงธากา โดยเฉพาะเขตใกล้ๆโรงเรียนหรือว่าสวนสาธารณะ ก็มีโอกาสสูงที่คุณจะพบกับรถเข็นขายของว่างลักษณะนี้ ซึ่งได้รับความนิยมจากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในหมู่นักเรียน บางคนอาจจะสงสัยว่าของทอดในทรายนั้นจะสะอาดไหม แต่ด้วยวิธีการที่ทรายถูกเผาจนร้อนจัดก่อนนำมาใช้ และการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องระหว่างการทอดทำให้เศษทรายนั้นไม่เกาะติดกับอาหารเลยแม้แต่น้อย ผลลัพธ์ก็คือของทอดนี้ทั้งกรอบสะอาด และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เรียกได้ว่าเป็นของกินที่ทั้งแปลกใหม่ และก็น่าทึ่งจริงๆ เครื่องปอกสับปะรด เจ้าเครื่องปลอกสับปะรดสุดล้ำนี้ถือเป็นนวัตกรรมจริงๆในวงการอาหารเลย ด้วยการทำงานที่รวดเร็วและก็แม่นยำ มันสามารถปอกเปลือกแข็งๆ และขวานไส้ตรงกลางของสับปะรดออกได้ภายในไม่กี่วินาที เปลี่ยนผลไม้หนามแหลมให้กลายเป็นแท่งสับปะรดฉ่ำๆพร้อมทาน โดยเจ้าอุปกรณ์นี้นั้น